สวัสดีจ้า เอื้อยอ้ายทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หนูพิชเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ฝนตกเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยอ้ายทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเนาะ มื้อนี้หนูพิชก็ได้ผัดพริกแกงมะเขือใส่หมูจ้า เป็นกำลังใจให้หนูพิชแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นที่ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ พริกแกงหอมๆ กับฝนเนาะจ้ะเนาะ หอมห่วยๆ เนาะจ้ะ เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ เอื้อยอ้ายทุกคน มื้อนี้ฝนตกจ้า